เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าจากกระแสแบนเที่ยวเกาหลี ตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ในส่วนของการท่องเที่ยวเกาหลีใต้ เขาบอกว่าพวกล่ามแล้วก็มัคคุเทศก์เกาหลีเนี่ยตกงานกันไปเป็นแถบๆเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวที่สำคัญนั่นก็คือนักท่องเที่ยวไทยไม่ไปเที่ยวเกาหลีใต้ ซึ่งจำนวนที่หายไปจากเดิมเนี่ยเป็นจำนวนที่มากพอประมาณเลยทีเดียว ซึ่งเดิมนั้นนะคะ อย่างที่เคยทราบกันไปแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวไปเยือนเกาหลีมากที่สุด โดยมีคนไทยหลายๆคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ หลายๆคนค่ะ บอกว่าจริงๆเนี่ยคนเกาหลีเขาดีใจด้วยซ้ำที่คนไทยเนี่ยไม่เข้าไปเที่ยวในเกาหลี และที่สำคัญเขาก็ไม่ง้อคนไทยด้วย เพราะว่ามีคนบอกว่าจริงๆเนี่ยมีกระแสก่อนหน้านี้มาแล้วครั้งหนึ่งเกี่ยวกับกระแสการแบนเที่ยวเกาหลี และหลังจากนั้นเมื่อนักท่องเที่ยวไทยลดลง มีชาวเน็ตของเกาหลีค่ะ มาคอมเมนต์ดีใจกันยกใหญ่ที่คนไทยเนี่ยไม่เข้าไปเกาหลี โดยมีบางคนนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเหยียดเชื้อชาติในเกาหลีไม่ได้มีแค่ตอนนี้นะ จริงๆเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว และเมื่อข่าวสารนี้กระจายไปทั่วโลก คนก็เริ่มมีการต่อต้าน โดยเฉพาะชาวต่างชาติก็ได้มีการทำคลิปเผยแพร่ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น บางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าจะแบนเกาหลีแบบจริงจัง ต้องแบบสินค้าทุกอย่างที่เป็นของเกาหลีก็ห้ามซื้อ พวกดาราศิลปินก็จะต้องไม่สนับสนุน รวมถึงไม่ส่งคนไทยไปทำงานที่เกาหลีด้วย อันนี้คือแบนจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าสามารถทำได้จริงหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าที่เราพูดกรณีการแบนเกาหลี อันนี้หมายถึงเฉพาะการท่องเที่ยว เนื่องจากสาเหตุหลักๆ ก็คือตม.เกาหลีเนี่ยชอบปฏิเสธไม่ให้คนไทยเข้าประเทศ เหมือนกับว่าลักษณะที่เป็นคนไทยถูกเลือกปฏิบัตินั่นเอง บางคนค่ะก็บอกว่าขอแชร์ประสบการณ์จะเคยไปเที่ยวเกาหลีแล้ว ถึงแม้จะเคยไปเที่ยวแค่ครั้งเดียว แต่ขอบอกว่าไม่มีอะไรให้ดูจริงๆ เคยชอบอาหารนะ แต่ตอนนี้ที่เมืองไทยก็มีร้านอาหารเกาหลีเนี่ยเปิดเต็มไปหมดเลยกินที่เมืองไทยก็ได้สบายใจดี บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตอนนี้ชอบจีนครับ ทั้งอนิเมะทั้งซีรีส์ ชอบมากๆเลย ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะขอไปจีน เพราะว่าอยากเป็นเทพเซียน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดไปติดตม.เกาหลีเมื่อไหร่ ประวัติก็จะเสียเลย เวลาไปเที่ยวประเทศอื่น ก็ต้องยุ่งยากมากกว่าเดิม เพราะว่าเขาจะมาซักไซ้ถามเราว่าทำไมถึงไปติดตม.ที่เกาหลี บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าขออนุญาตถามหน่อย อันนี้ถามแบบคนที่ไม่รู้เลยนะ ว่าเกาหลีเนี่ยมีอะไรให้เที่ยว เพราะว่ายังไม่เคยไปเที่ยวเกาหลีค่ะ โดยมีคนมาตอบนะคะ บอกว่าไม่มีจริงๆค่ะ จากประสบการณ์ของเรา เกาะเต่าเนี่ยสนุกกว่าเยอะ สถานที่เมืองเก่า ตามซีรีส์ผับ แล้วก็มีแค่ที่ไปทำศัลยกรรม มีดีก็แค่อากาศหนาว แล้วก็มีหิมะค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าจะให้พูดไปเทียบกับเมืองไทย ขอตอบว่าง่ายๆเลยว่าไม่มี วังที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็ไม่อลังการเท่านะ ของกินของใช้ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันญี่ปุ่นก็น่าสนใจมากกว่า ส่วนที่เที่ยวแบบธรรมชาติ คิดว่าสู้จีนกับญี่ปุ่นไม่ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่คนไทยที่ไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย ก็จะไปตามรอย ไปตามกลุ่ม เคป๊อป ไปดูซีรีส์รอบบ้านรอบเมืองแค่นั้นจริงๆ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าตอนไปเที่ยวเกาหลี ก็รู้สึกว่าเทียบกับไทยไม่ได้ค่ะ ตอนที่ไปดูวังก็เหลือแต่โครงค่ะ เป็นวังที่แบบไม่ค่อยสวย ในเมืองก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น ไม่เหมือนกับในซีรีส์เลยนะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้ายังไม่เคยไปที่ไหนมาก่อน ไปเที่ยวเกาหลีก็อาจจะรู้สึกว้าวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปมาหลายประเทศแล้ว เกาหลีคือไม่มีอะไรเลยจริงๆ เปรียบเทียบกับประเทศใกล้เคียงอย่างญี่ปุ่นกับจีน เรียกว่าสู้กันไม่ได้เลยล่ะค่ะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดดูในสื่อโซเชียลเนี่ย ตอนนี้ที่เกาหลีเขาอาจจะได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวไทย แต่ว่าต่อไปก็ไม่แน่นะ อาจจะโดนแบนจากทั้งเอเชียก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับมีไวรัลว่าบูลลี่ชาติอื่นเอาไว้เยอะ โดยเฉพาะอินเดียโดนมาหนักมากๆเลย แล้วก็ประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายๆคนเขารู้กัน ซึ่งไม่ได้มีแค่ในเมืองไทยเท่านั้นนะ เป็นกระแสไวรัลที่ดังไปทั่วโลกแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเท่าที่เจอกับตัวตั้งแต่ตมแล้วแหละ ขนาดในหนังนะยังปัดผ่านเลย ส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่คนมีอีโก้สูง แล้วก็ดูพฤติกรรมค่อนข้างจะก้าวร้าว บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเข้ายากมากเลย ตมตอนที่เราไปเนี่ย แต่โชคดีนะที่ผ่านไม่มีปัญหามาก ถ้าเกิดไม่ผ่านแล้วก็แย่เลย บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าตอนนี้คนอินเดียกับคนไทยเขาร่วมมือกันแล้วนะ มีหลายๆคนพูดถึงประเด็นเรื่องแบนเกาหลี นอกเหนือจากประเทศไทย ตอนนี้เรามีอินเดียเป็นเพื่อนแล้วนะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่ารู้สึกไม่ดีกับประเด็นที่โดนตมปฏิเสธเหมือนกัน เพราะว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีประวัติไม่ดี แล้วมันจะติดไปในพาสปอร์ตเลยนะ เวลาไปประเทศอื่นก็จะยากลำบากมากยิ่งขึ้น รู้สึกว่าไม่อยากจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเลยโดยบางคนนะคะเขาบอกว่าแบบนี้โรงแรมที่เกาหลีก็คงจะชอบได้กินนิ่มๆได้ค่าจอง แต่ว่าไม่ต้องมาบริการเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเอาจริงๆตอนนี้แทบจะไม่ค่อยมีใครอยากจะไปเที่ยวเกาหลีแล้วนะ ไปเที่ยวไม่ได้มีความสุขแถมยังโดนเหยียดอีก ตอนนี้เลิกดูซีรีส์เกาหลีแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าจริงๆที่เกาหลีก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูจริงๆนะ ธรรมชาติก็สู้บ้านเราไม่ได้ ส่วนเรื่องช้อปปิ้งเมืองไทยก็มีเยอะแยะแล้ว ไม่ต้องให้ค่าเขาเยอะค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวนะมีเยอะแยะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามาขายซีรีส์ ขายเคป๊อป เพราะว่าอยากได้คนไทย คนไทยก็พร้อมเปย์ค่ะ แต่ว่าพออยากจะไปเที่ยวขึ้นมา กลับไม่มีมาตรการอะไรเลย คนไปเที่ยวจริงๆ กลับได้รับความลำบาก น่าเที่ยวตรงไหนเนี่ยถ้าเกิดที่เกาหลีไม่มีการแก้ไข รับรองคนไทยคงไม่ได้ไปเที่ยวแน่ๆ ไปเที่ยวแล้วเสี่ยงจะเสียประวัติ มีปัญหาตอนไปประเทศอื่นอีก บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าที่เกาหลีจริงๆเนี่ยรายได้หลักเขาก็ไม่ได้มาจากการท่องเที่ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมากหรอกค่ะ เป็นแค่บางกลุ่มเท่านั้น ไม่ได้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจรวมของเกาหลีเลย เพราะว่ายังมีคนประเทศอื่นเข้าไปท่องเที่ยวประเทศเขาอยู่ดี บางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่แปลกใจไม่ใช่อะไรนะ ผีน้อยเนี่ยเข้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนที่ไปเที่ยวจริงๆ ถูกส่งกลับเกือบ ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ คิดแล้วก็ยิ่งขำ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถ้าคิดอีกมุมนึงเนี่ยถ้าเกาหลีไม่มีผีน้อยประเทศเขาคือเจ๊งเลยนะแสดงว่าไม่มีแรงงานเข้าไปทำงานให้คนในประเทศไงบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตม.เกาหลีเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยคนไปเที่ยวจริงๆดันไม่ให้ผ่านส่วนคนไปทำงานกลับผ่านอันนี้จากประสบการณ์จริงของเพื่อนเลยค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเนี่ยเจอกับตัวเลยจะไปดูคอนเสิร์ตไปแค่สองวันเท่านั้นนะแต่กลับไม่ผ่านตม.เซ็งมากๆส่วนลุงที่อยู่ข้างหน้าหน้าตาแบบแต่งมาพร้อมมากดันผ่านเฉยเลยเราเห็นแล้วก็งงบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยหลายๆอาชีพเลยนะมาเป็นผีน้อยที่เกาหลีเป็นครูก็มีเป็นเภสัชเป็นพยาบาลก็มีบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าพูดก็พูดเถอะถ้าจะพูดถึงเรื่องผีน้อยเนี่ยมีให้คุยอีกเยอะมีเพื่อนเคยไปเป็นผีน้อยไปอยู่ที่เกาหลีใต้มาตั้งเจ็ดปีเขาบอกว่ามีมาตั้งนานแล้วแล้วปัญหาเนี้ยก็ไม่ใช่แก้ง่ายๆนะบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าผีน้อยเนี่ยเป็นคำที่คนเกาหลีเขาใช้เรียกคนฟิลิปปินส์จ้ะสมัยก่อนพวกฟิลิปปินส์เข้าไปที่เกาหลีเข้าไปก่อนไทยซะอีกโดยคนเกาหลีก็เลยเรียกติดปากมาตลอดแต่ว่าแรงงานไทยเนี่ยเข้าใจกันผิดไปเองแล้วก็เรียกตัวเองว่าผีน้อยจริงๆเขาเรียกว่าปีน้อยต่างหากบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยทำให้เสียคนไทยหมดบอกเลยนะเสียชื่อเสียงประเทศมากๆบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่ายอมรับเลยขนาดเราแต่งงานกับคนเกาหลีนะเคยอยู่เกาหลีมาสิบสี่ปีแต่เวลาเรานั่งเครื่องบินเนี่ยดูแล้วแบบขอบอกเลยว่าการคัดกรองของตม.เกาหลีเนี่ยไม่รู้สิต้องยอมรับเขาจริงๆถ้าเกิดใครไม่สะดวกใจจะไปเหมือนกับตัวเราเองเรายังอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยรู้สึกว่าดีเวอร์มากกว่าซะอีกสรุปคือถ้าเกิดใครไม่ได้จำเป็นอะไรจริงๆเกาหลีก็ไม่ได้มีอะไรให้เที่ยวเยอะนะไม่ต้องมาลุ้นไม่ต้องมาเสี่ยงไปจีนญี่ปุ่นหรือแม้แต่ไปไต้หวันก็ยังจะดีสักกว่าบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะไปเที่ยวเกาหลีแต่กลับโดนส่งกลับขอบอกเลยว่าความรู้สึกนั้นน่ะแย่มากๆเลย